สวัสดีครับ พบกับผมเชากี้นะครับ และรายการ NewsBeat จังหวะจี๊ดจี๊ดจี๊ดของคนฟังเพลงครับผม และวันนี้นะครับก็พบกับผมเชากี้นะครับที่จะมาประจำการตรงนี้นะครับในการอัปเดตข่าวคราววงการเพลงให้กับคุณที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปอุ่นเครื่องกันก่อนดีกว่ากับตัวอย่างในรายการวันนี้นะครับว่ามีอะไรมาอัปเดตให้กับคุณบ้างครับ ซิงเกิลขอบคุณแฟนเพลงจากนักล่าฝัน True Academy Fantasia มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่จาก Room 39 เพลงใหม่จากซิทคอมชื่อดังเนื้อคู่ The Final Answer จาก Paradox ผู้ค้นฟ้าคว้าดาวจาก The Star ปีที่ 10 กับซิงเกิลเปิดตัวเพื่อดาวดวงนั้น และตอนนี้นะครับไปพบกับข่าวจี๊ดๆกันเลยดีกว่าในช่วงนี้กับช่วง Beat Up แล้วก็มาเริ่มต้นนะครับในช่วงนี้นะครับด้วยข่าวจี๊ดๆของกลุ่มศิลปินนะครับ True Academy Fantasia ปีที่ 10 นะครับซึ่งพวกเขาตอนนี้ก็ได้กลายเป็นศิลปินเต็มตัวแล้วเรียบร้อยนะครับโด่งดังกันทุกคนแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพลงใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันแล้วครับซึ่งเพลงนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าเป็นเพลงที่พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับได้ร้องเอาไว้เพื่อขอบคุณนะครับแฟนเพลงที่ให้การตอบรับและสนับสนุนพวกเขามาโดยตลอดนะครับกับบทเพลงนี้ที่มีชื่อว่ารักและขอบคุณครับผม
คนไม่เคยได้มีใคร คนไม่เคยถูกรักมาก่อนเลย
มาก่อนเลย ไม่มีใครมาคุ้นเคย รักแค่ตัวเอง พอวันหนึ่งได้เจอเธอ เธอมาทำให้ฉันต้องเปลี่ยนแปลง
รักมีไว้แค่ตัวฉันเอง ฉันรักเธอ
เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ ไม่รู้จะไปสุดถึงที่ใด ทางที่เดินมาได้ตั้งไกล เธอเดินมาด้วยกัน อบอุ่นใจ จริงๆ อยากให้เธอได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอ รู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ ซึ้งใจ ซึ้งใจ รักมากมายและขอบคุณ มีบางคำที่กินใจ คำที่เอาไปฝันนอนกอดหมอน
คำพูดตามบทละคร ตอนเขารักกัน
มันเป็นคำที่จริงใจ เลยต้องยืมมาใช้พูดให้ฟัง
ถ้าไม่รักจะไม่ได้ฟัง ฉันรักเธอ
เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ ไม่รู้จะไปสุดถึงที่ใด
ทางที่เดินมาได้ตั้งไกลเธอเดินมาด้วยกัน
อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอรู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ ซึ้งใจ ซึ้งใจ รักมากมายและขอบคุณ เพราะถนนที่ฉันเดินอยู่ ไม่รู้จะไปสุดถึงที่ใด ทางที่เดินมาได้ตั้งไกลเธอเดินมาด้วยกัน อบอุ่นใจ จริงๆอยากให้เธอได้ฟัง บอกยังไง ก็ไม่พอเท่าใจ ที่ฉันมี อยากให้เธอรู้สึก ถึงสิ่งนี้ในใจ ซึ้งใจซึ้งใจซึ้งใจ รักมากมายและขอบคุณ
รักมากมาย ขอบคุณ
และนอกจากซิงเกิลนะครับรักและขอบคุณนี้แล้วนะครับพวกเขานะครับ True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 10 นะครับก็ยังมีซิงเกิลเป็นของตัวเองด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องขออุบไว้ก่อนว่ามีซิงเกิลอะไรบ้างยังไงชาวกี้นะครับจะนำมาฝากและทยอยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับในคราวต่อไปกันแล้วกันติดตามกันให้ดีครับ และในช่วงนี้นะครับได้เวลามาโฟกัสกันที่ศิลปินกลุ่มนี้กันบ้างกับ Room 39 นะครับอีกหนึ่งวงที่โด่งดังมากๆจากโซเชียลเน็ตเวิร์กตอนนี้ก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองแล้วนะครับผมและซิงเกิลล่าสุดที่ชื่อว่าชั่วโมงที่สวยงามนะครับก็ได้สาวเสียงดีนะครับคุณมนนักร้องหญิงหนึ่งเดียวของวงนี้มาร้องให้เราได้ฟังกันด้วยนะครับซึ่งเพลงนี้แอบได้ยินมานะครับว่าเป็นซิงเกิลสุดท้ายของอัลบั้มชุดนี้แล้วด้วยนะครับผมเนื้อหาเพลงเป็นยังไงเนเหรอบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่อยู่ห่างกับแฟนนะครับหรือว่ามีเพื่อนๆที่อยู่ห่างไกลกันรับรองได้เลยว่าอินแน่นอนนะครับเพราะว่าเพลงนี้นะครับเขาพูดถึงเรื่องราวของคู่รักแล้วก็เพื่อนที่ต้องอาศัยอยู่คนละที่คนละฟากฟ้าแล้วก็ไม่ได้มาเจอกันนะครับใช้ช่วงเวลาที่เหลือนั้นอยู่เพียงคนเดียวอยู่กับความเหงานะครับโอ้โหฟังแล้วก็จี๊ดมากๆเลยแต่ถึงจะเหงาก็แล้วแต่นะครับชั่วโมงเวลาดีๆที่เรามีนั้นก็ยังสามารถทำให้มันเป็นเวลาที่สวยงามได้อย่างที่เพลงนี้บอกเอาไว้นะครับผมกับเพลงที่ชื่อว่าชั่วโมงที่สวยงามอยากรู้แล้วสิว่ามันมีความหมายแฝงยังไงมันเศร้ายังไงเหงายังไงและฟีลกู๊ดยังไงไปพบกับเพลงนี้เลยครับ
One, two, one, two, three, four. อาจจะมีฝนพรำอาจจะทำให้ฉันหนาวจนสั่นแต่ฉันก็ยังอุ่นใจในวันที่ฉันและเธอต้องร้างไกล เพราะยังมีเสียงเพลง เปิดเบาๆเอาไว้ให้ฉันได้ฟังและนึกถึงวันก่อนนั้นเวลาที่ฉันและเธออยู่ใกล้กัน โปรดจงรู้ว่าทุกเวลาที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกลฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้ แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เท่าไรแต่ชั่วโมงความเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน แม้ฤดูยังคงพันไป จะร้อนจะหนาวหรือฝนก็คงไม่ต่างกันแต่รักของฉันกับเธอมันคงเสมอไม่ว่าจะนานสักเท่าไหร โปรดจงรู้ว่า ทุกเวลา ที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกล ฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้ แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เท่าไรแต่ชั่วโมงความเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน โปรดจงรู้ว่า ทุกเวลา ที่ฉันและเธอต้องห่างกันแสนไกล ฉันยังรอเธออยู่ตรงนี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้ ให้เธอคิดตรงกันกับฉันก็พอจะไม่ขออะไรให้มันมากเกินไปให้เธอคิดถึงกันแค่นั้นก็พอและจะไม่ขออะไรไปกว่านี้ แม้ว่าฉันต้องทนเหงา เท่าไรแต่ชั่วโมงความเหงาก็เป็นเวลาที่แสนสวยงามไม่ต่างกัน
<laughs> และในช่วงนี้นะครับมาต่อกันที่พี่ๆศิลปินกลุ่มนี้นะครับกับวง Paradox นั่นเองนะครับที่ล่าสุดนะฮะมีซิงเกิลใหม่ออกมาให้เราได้ฟังกันแล้วนะครับกับเพลงที่ชื่อว่าพรุ่งนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นเพลงประกอบละครซิทคอมนะครับที่กำลังโด่งดังมากๆในตอนนี้ทางช่องเพื่อนบ้านเรานะครับกับเนื้อคู่ The Final Answer ภาคต่อนะครับเนื้อคู่ประตูถัดไปนั่นเองโอ้โหเป็นซิทคอมที่หลายคนรอคอยมากๆนะฮะเพราะว่าเขาเหมือนจะไม่สร้างแต่ก็กลับมาสร้างให้เราได้ดูกันอีกครั้งนะครับและเพลงนี้ก็สมการรอคอยมากเพราะพี่ๆวง Paradox นะครับได้กลับมาร้องเพลงประกอบละครให้เราได้ฟังกันอีกในรอบหลายปีที่ผ่านมาโอ้โห กลับมาจัดเต็มแบบนี้แน่นอนว่าเพลงจะต้องออกมาดีแน่นอนนะครับเพลงนี้เนื้อหาของมันนะครับก็จะพูดถึงการมองไปเห็นอนาคตนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะเป็นมุมมองที่เศร้า หรือว่ายังไม่มองเห็นอะไรที่มันชัดเจนนะครับแต่พี่ๆเขาก็ร้องออกมาได้อย่าง feel good มากๆนะครับยังไงเดี๋ยวเราให้ไปดูเพลงจริงกันเลยดีกว่า ว่ามัน feel good ในมุมมองของพี่ๆเขายังไงกับเพลงนี้ครับพรุ่งนี้ครับผม
ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ ไม่รู้ต้องนานแค่ไหน แต่ฉันก็ยังจะรักทุกลมหายใจ ไม่ว่าเธอนั้นเป็นเช่นไร ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ จะร้ายจะดีแค่ไหน ต้องเจอกี่ปัญหามากมายเท่าไร ก็จะพร้อมฉันยอมเริ่มใหม่ อาจยังไม่ดีพอ เราอาจยังไม่เคยได้อย่างใจ อาจยังไม่มีอะไรที่แน่นอน ต่อให้รักเราเลือนลางแต่สิ่งที่ชัดเจนคือเธอ ไม่เคยลบเลือนไม่เคยจางหาย พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็พร้อมจะรักต่อไป ที่รู้คือยังไม่สายฉันก็พร้อมเริ่มใหม่ จะขอแค่เธอต่อไป จะรักไม่ยอมเปลี่ยนใจ พรุ่งนี้จนวันสุดท้ายแค่มีเธอ ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ ฉันต้องเจออะไร จะอยู่ตรงนี้เพื่อทำทุกอย่าง อยู่เพื่อรักเธอ ไม่รู้ต้องนานเพียงใด ที่สองเราต้องเผชิญ จะเหนื่อยจะล้มลง จะหนักแค่ไหนคงมีสักวัน อาจยังไม่ดีพอ เราอาจจะไม่เค ไม่ได้อย่างใจ อาจจะไม่มีอะไรที่แน่นอน ต่อให้รักเราเลือนลางแต่สิ่งที่ชัดเจนคือเธอ ไม่เคยลบเลือนไม่เคยจางหาย พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็พร้อมจะรักต่อไป ที่รู้คือยังไม่สายฉันก็พร้อมเริ่มใหม่ จะขอเพียงเธอต่อไป จะรักไม่ยอมเปลี่ยนใจ พรุ่งนี้จนวันสุดท้ายแค่มีเธอ พรุ่งนี้จะมีความหมายถ้ามีเธอ
และในช่วงนี้นะครับถ้าพูดถึงกระแสเรียลิตี้ที่กำลังดังที่สุดในตอนนี้ไม่มีใครปฏิเสธ The Star แน่นอนนะครับเวทีที่เฟ้นหานะครับดาวดวงใหม่มาประดับวงการนะครับโดย Exact แล้วก็ Scenario นั่นเองนะครับในปีนี้ก็จัดมาเป็นปีที่ 10 แล้วนะครับโอ้โหยาวนานมากนับถอยหลังไปนี่ก็ 10 ปีเต็มนะฮะซึ่งแน่นอนว่าเวทีนี้นะครับได้ให้กำเนิดนะครับดาราดวงใหม่ที่คุณภาพคับแก้วมากๆนะครับไล่มาเลยตั้งแต่คุณสนนะครับคุณเอ็มอรรถพลคุณแก้มเดอะสตาร์คุณบี้คุณฤทธิ์คุณโตโน่นะครับคุณกันและอีกมากมายเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการเฟ้นหานะครับดาวดวงใหม่กันอยู่ด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดตามนะครับวันนี้เรามีมาฝากนะครับกับ 8 คนสุดท้ายของ The Star ไปดูกันซิว่าพวกเขาเป็นใครกันบ้างและมีแววแค่ไหนครับผม
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
โอ้โห เห็นพวกเขาทั้ง 8 คนแล้วนะครับ ผมไม่เชียร์ไม่ถูกเลย เพราะว่ามีความสามารถแตกต่างกันทุกคนนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเกิดพวกเขาได้เป็นเดอะสตาร์เมื่อไหร่ รับรองได้ว่าเราจะได้เห็นดาวดวงใหม่ที่มีคุณภาพมากขึ้น และในตอนนี้นะครับก็ยังมีการประกวดอยู่นะครับทางช่องเพื่อนบ้านของเรายังไงก็อย่าลืมไปโหวตให้กำลังใจพวกเขากันได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากติดตามข่าวสารของพวกเขาเนี่ยนะครับเรามีอัปเดตแน่นอนในรายการ NewsBeat Feed Update นะครับผม และช่วงที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ กับช่วงเวลาที่เราจะได้ไปอัปเดตอันดับชาร์ตเพลงไทยสุดฮิตจี๊ดจี๊ดจี๊ดโดนใจนะครับ คนที่ชอบฟังเพลงซึ่งรายการ NewsBeat ของเรานะครับ เอามาจัดอันดับให้กับคุณผู้ชมได้อัปเดตกันว่าเอ๊ะเพลงนู้นมันฮิตหรือเปล่าเพลงนี้มันฮิตไหมเพลงอะไรเข้ามาใหม่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ช่วงนี้ไปอัปเดตกันเลยกับช่วงนี้เลยครับ Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 นะครับ สัปดาห์นี้ตกมาจากอันดับที่ 4 แล้วนะครับ กับเพลงที่ชื่อว่าลองคุยจากลิปตา Beat Hit Number 4 ครับร่วงลงมาจากแชมป์ซะแล้วนะครับ กับเพลงขอจากโลโมโซนิก และ New Entry ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อยู่ใน Beat Hit Number 3 กับเพลงพรุ่งนี้ของ Paradox ตามติดด้วย Beat Hit Number 2 ครับ กับเพลงคงไม่ทันจากสงกรานต์ขึ้นจากอันดับที่ 3 เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และแชมป์ประจำสัปดาห์นี้นะครับขึ้นมาจากอันดับที่ 2 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับ Beat Hit Number 1 เพลงไม่ต่างกันจาก 25 Hours แม่ก็หวังว่าวันนี้นะครับคงจะได้มีความสุขกับข้อมูลข่าวสารที่ผมเตรียมมาให้คุณนะครับได้อัปเดตกันนะครับกับที่นี่รายการ NewsBeat นะครับแต่ไม่เป็นไรนะถ้าเกิดสำหรับใครดูไม่ทันในวันนี้ พรุ่งนี้ครับยังมีรีรันให้ดูกันตอน 11 โมงนะครับแต่ถ้าเกิดอยากกลับมาเจอตัวเป็นๆแบบนี้พร้อมข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันก่อนใครนะครับก็สามารถดูได้ที่รายการ NewsBeat นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 11 โมงตรงทางช่อง The Living Show แต่วันนี้ชาวกี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงกลับมาเจอกับข้อมูลดีๆที่เราเตรียมมาฝากกันได้อีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ